ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ช่องกบกับหลามนะคะ วันนี้ผมมาสอนวิธี การเล่นเกมที่ผมชอบนะครับ
จริงๆเราไม่ได้ชื่อกบกับหลามหรอกคลิปเราชื่อกบกับหลาม
แต่วันนี้ผมจะทำคลิปให้เหมือนกบกับหลามนะครับ วันนี้ผมจะเล่นกี่คนก็เลยไม่เอาสมบัติพี่ ก็ได้สมบัติก็ได้ครับผู้ชม ผมไม่ว่าน้องแล้วครับผมสงสารน้อง น้องๆหนูดูจะลืมสงสารน้องให้น้องมาเล่นเกมโหลดเกมนี้มาด้วยนะ หนึ่งอ้าวมีแค่สองคนเล่นเหรอ อ๋อไอเกมนี้น่าจะตก
ไม่ได้ก็
สงสัยเกมนี้น่าจะตกรุ่นไปแล้ว
ใช่เหรอ
เปล่าไม่รู้อ่ะมันมีสี่คนไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ
แต่ไม่มีใครเล่นทีมฟุตบอลแล้ว
น่าจะใช่นะคะผู้ชมผมไม่รู้ว่าจะมีใครเล่นเกมกับผมไป เฮ้ยเฮ้ยค้าค้าค้า
อยู่กับเต่าเนื้อนาเนื้อเนื้อ
มาวันนี้ผมจะ
ผมคือ
เล่นเกมเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นผู้ชมน่าจะด่าว่าเฮ้ยพี่มาเล่นเกมอะไรเนี่ย อุ้ย
ผมคือเต่า
เราวันนี้เราจะเล่นเกมอะไรอะ
เต่าสุดหน้าไหน
คาร์บอยหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วกันละ เนี่ยอย่าเล่นเยอะเล่นเกมอะไม่เยอะแต่ แค่ห้าตาก็พอ
เงี้ยง
ห้านานสองผีหนึ่ง แล้วก็ ห้ามโดน แล้วก็ไอ้ชานะครับนะมาเลย let's go นี่ตอนนี้มีคนได้พันน้ำด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าใคร
แต่คุณไม่อยากเล่นหีบสมบัติแล้วมันน่าเปลี่ยนนะครับทุกคน
ไม่ทุกคนผมเราจะไม่ยอมแพ้นะครับไอพีสีอะไรนะ
สีเขียวเห็นนี่ไหมสีเขียว
ว้าย
สีเขียว
เจผมก็
ทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ
อุ้ยผมเจ็บว่ะพี่ดูดิมันแรงมากเลย
อ๋อไม่ขึ้น
ก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับ ทำไมของคุณไม่ขึ้นเหรอว่าไง
ผมขอจากไง
แต่ไม่เป็นไรมาได้พันนานต่อนะครับ เพราะพี่ผมเอาขึ้นก็ได้
เฮ้ยขอบคุณที่เงียบเพน
มาขึ้นพร้อมกันนะพี่
ยก ลงเอ๊
อย่าเพิ่งลงนะ ไม่งั้นมันตายแน่นอนกูว่า
ทำไมผมไม่ตาย
อะไรของแกเนี่ยบอกอย่าไปใช่ไหม
เพื่อขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหม
ทุกคนนะไอพีมันจะเลิก
เฮ้ยทำไมไอ้แดง
เดี๋ยวกูเริ่มใหม่เอาไหมออกจากเกมไปเริ่ม น้องๆผมจะเอา
ตายสองรอบไม่เล่นหาอะไรเลย
จันนี่สวัสดี
กูที่ถึงกูเดียว
ตอนนี้ผมจะไม่ให้อาจจะผมไปเล่นถึงน้องถ้าผมจะให้เลือกให้น้องผมเลือกเกมด่าดีนะครับพี่ผมจะเอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหยโอ้โหยโอ้
เขาเป็นคนแรกครับ ไอ้แดงมานี่
ไอ้หลัง
เย้พี่เอาชนะไปเลยนะคะท่านผู้ชมว่าผมสงสารน้องนะ เนาะเนาะ เนาะพี่ชนะไม่สำคัญ
ไอ้
ชนะไม่สำคัญอะนะเนาะพี่
แต่ตั้งเงินน้องน้องนายนี่
เดี๋ยวผมดีผม ด่านต่อไปก็เป็นด่านนั้นดีนะ ด่านยิงปืนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมครับ
นะจ๊ะ
อุ้ยด่านอยู่
เป่าเป่า เอ๊ะเอ๊ะขอเริ่มต้นใหม่
ผมตาย ผมตายท่านผู้ชม จิบหาย
ไม่ ขอเริ่มต้นใหม่
เอา
โอ้ยเหลือมันใหญ่มันมีสองด่านใช่ไหม
มีแค่หนึ่งด่านเอาจะเริ่มใหม่เหรอ มาเดี๋ยว
คนละหนึ่งด่านเหรอ
เดี๋ยวผมจะให้น้องตัดฉากตอนที่ผมเล่นเกมเสร็จเลย let's go ตอนนี้ผมก็หาห้องใหม่ได้ผมก็ให้น้องชนะไปครับส่วนน้องผมไม่
ผมชนะก่อนเริ่มเกม
ทุกคนนะ
เต้นโตปองปองเต้นเธอ
ทุกคนเกมนี้ สร้างไว้เพื่อฉันเกมนี้สร้างไว้ผ่อนคลายนะครับผมอยากเล่นกับน้องก็เล่นกับผม ก็เรื่องของผมนะครับแล้วก็ไม่
พี่มาเร็วๆไม่อยากให้พี่ตายอ่ะเงินกลับก่อนละจ้า อ้าวกลับก่อนละจ้า งั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนมาโคตรเยอะ
ผมก็สงสารเรานะครับแต่เป็นข้อกาเขาเป็นข้อเสีย กดตรงนี้ออกไปเพื่อจะได้เล่นต่อนะครับ เกมนี้สร้างไว้ผ่อนคลายอย่าเสียงดังโอเคไหม
โย่ น่ารักเต้นมองแมง
จะวันนี้ผมจะมาทำคลิปแค่มาเล่นกับน้องให้ดูนะคะว่าสามารถ
ผมสงสารผู้ผมอยากให้ผู้ชนะ
แต่เขาไม่อ่อนให้ก็ได้อุ้ยเขามันด่านนี้มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เอาผมไม่อยากตายผมไม่อยากตาย เจ็บ
พี่
เจ็บเจ็บ
อุ้ย
เจ็บ
ไปด้วยกันนะน้อง
เอี้ย
แย่ ไอ้นี่กูตายก่อนนะคะทุกผู้ชมผมเบื่อตายแบบงง
อีแดงน่าจะแพ้นะ
เอาผมก็ได้4 คะแนนนะครับ
สงสารพี่สงสารพี่มันรับไม่ได้
จะไม่เป็นไร
ผมจะต้องตายก่อนเพราะผมสงสารพี่มากกว่า
ไม่เป็นไรครับเกมนี้มันสร้างให้ผ่อนคลายนะครับเพราะว่าในเกมนี้ไม่ได้สร้างให้เราโมโห
อีแดงตาย
บางคนก็สร้างมาเพื่อโมโห
ว้าผมเหยียบหัว
ว้า
อยากให้พี่ชนะ เนี่ย
ตายแบบงงๆนะคะน้องน้ำ แต่เขาสงสารแดงมากกว่า
เห็นพี่แล้วไม่ได้ เห็นพี่แล้วไม่ได้
โอเคน้องผมมันบ้าแล้ว วิครับมาผมจะหลบก้อนหิน
ผมอยากให้พี่ชนะมั้ง
ว้าย หลบไปได้นะครับ
โอ้ไม่
โดนคนแรกด้วยนะ
ผมอยากให้พี่ชนะมั่งอ่ะ ผมจะหลบอย่าง The Flash ไอโยนี่เป็นไงหลบโคตรเท่เลย หลบโคตรเท่
ว้าว สลับเป็นคลิปยี่
ผู้น้ำกัน
แต่วันนี้ผมมาเล่นกบ
สงสารพี่
ส่วนน้องผมชื่อหลามนะครับผมเป็นหลามนะครับส่วนน้องผมเป็นกบครับบอมันก็เหมือนเป็นกบหลามนะครับทุกคน
ห้ามห่างสีเขียว ห้ามห้ามบอลสีนะอย่า
ตู
เน้น
ตึงตึงตึง้ตึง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 อย่าโดนกำแพงนะ
เน น ตึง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 เอื้อ
ตึง ตึงตึงตึง
สงสา รน่ะ
ตึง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 
ไปบอกกับมันเลยครับ
ตึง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 เอื้อ ตึง
นี่
กบไอ้ฟีมันก็ไอ้กบมันก็จอกจังเลยอ่ะ
ผมสงสารพี่นี่นะ
เอื้อ
บอกว่าผมสงสารผมเป็นกบนี่นะ
โอเควันนี้อยู่ในช่วงโกกับหลามนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนชื่อจากเคลนะครับ
โอเค
โอเลยนะครับ
โอ้โห
แหมหลอกเท่มาแข่งกันไม่กบกับเวลาไหม ก็น่าจะเป็นดาวสุดท้ายของเราหรือเปล่า
โอ้อ้า อ้า
เราได้ไงเนี่ย
ผมรอดได้ไงเนี่ยเหี่ยวหลังเลยนะเนี่ย
โอ้ยไม่น่าเลยฉันจะไปออดให้แกนะไอ้กบ
อยู่ดีพี่จะมาแก้ผมเดี๋ยวพี่โดนเอง
เฮ้ยกบกบหลาม
ก็ หลามจะมาแกล้งผมแต่หลามโดนเอง
เอ๊ะจะไปเอาพยาพนาดูรวมไหม
ก็ได้ผมไม่กลัวอยู่แล้วอ่ะ เอาเป็นเจตาก็พอเนาะ
ก้าวหลาเลย
ก็ตัดเหรอ
มากูจะพา มาน้องเวนน้องวันนี้มา
มา
ชุบ
ไอ้แค่หน้าผม
มาดีอีกเวน
เฮ้ยผมเหยียบขา หลามอ่ะ พี่หลาม
เฮ้ย ดูคนเทพดีๆนะ
ดูคนเทพดิว
ว้า
ผมเป็นกบนะผมเป็นกบผมเป็นกบ เป็นกบแต่ไม่กระจอกขนาดนี้ คืออะไรวะ ชิบอะ
อันมาโอ้โหไม่ได้อ่อนให้งูอยากอ่อนให้เฉยๆนะ
ตอนเนี้ยนี่กบอยากแข่งกับหลามอ่ะ
มาดิครับจะมา
ฉลามฉันอยากแข่งกับแก
มาดิมาดิมา อย่ามาพูดอย่าทุกคนอย่าคอมเมนต์มาด้วยให้ผม อยากให้เอเลี่ยนมาก็คอมเมนต์มาด้วย
ชึบ ชึบ ชึบลงทีละดาน
ตุ๊บตุ๊บ
ชิบลูกว้า
ดีนะคะไอ้นี่ไหนบอกก็จะอ่อนให้เธอไม่อ่อนทำไมอ่อนให้แล้วนะโอ๊ย ไม่อยากอ่อนให้จะไม่งั้นยังไม่อยากเจอคนกระจอกเกินไปอ่ะ น่าเบื่อจัง
ก็คนนั้นคนก็ฉันสงสารนายนี่นะไอ้หลาม
ฉันอย่าไปสงสารฉันเถอะนะเพราะฉันมันเทพที่สุดในโลกนี้แล้ว
ทำเสียงหล่อแอคแนวเลยนะ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะไอ้หลามไอ้โง่ไอ้กบโง่
แกนั่นแหละไอ้หลามแกโง่
ขอให้พี่ตายเร็วแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าขี้โกงไม่ขี้โกง
ไปละ
ชึบชึบชึบ ชึบ
กูคือจูดินระดับที่9มา
ชึบ
มาพวกมึงมา
ชึบ ชึบเอื้อ
กูไปด่านที่ง่ายที่สุดในโลกเนี้ย โอ้ยกระจอกเกินครับ เจนนี่ได้มีการโฆษณาก็ขอไปด้วยนะครับถ้าใครไม่ชอบก็
ฉันจะต้อง
อะไรนะคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมโหลดเกมวันนี้มาเล่นด้วยนะครับผมสนุก
สำหรับ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อน